ก็มาอีกครั้งกับเกม Seven Knights Re:Birth กับผม Fang นะครับ วันนี้จะมาแนะนำตัวละครใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามา และเป็นตัวละครแจกฟรีด้วยถ้าเราใส่โค้ด ผมใส่โค้ดทิ้งไว้ข้างล่างให้นะครับ ในรายละเอียดเพิ่มเติมนะ ไปดูได้ว่าใช้โค้ดอะไรแล้วก็ใช้ได้ถึงเมื่อไหร่ ตัวละครนั้นก็คือ
เพื่อความยุติธรรม
ไคนั่นเองตัวละครเข้าใหม่ในไทย
ใครมาขวางทาง ข้าจะเชือดทิ้งให้หมด
สุดยอดอ่ะ ไคตัวละครกายภาพครับ ซึ่งโจมตีได้แรงมากๆครับผมตัวละครที่ต้องใช้ในทีมกายภาพเท่านั้นนะ ใครใช้ในทีมเวทไม่ได้นะ ยากยากยาก อ่ะ ใช้ทีมเวทได้ครับ แต่ว่ามันไม่เหมาะเท่าไหร่ ด้วยอะไรอ่ะ มาดูกันว่าเพราะอะไร passive ของไคครับ ให้ตัวเองเพิ่มอัตรา critical 27% นะครับ แล้วก็เมื่อเริ่มต่อสู้หากในทีมเนี่ยมี สายโจมตีกายภาพ 3 ตัวขึ้นไปจะป้องกันความเสียหาย 3 ครั้งครับ ก็คือถ้าในทีมเนี่ยมีตัวละครที่แบบโจมตีเลย สายโจมตีแบบโจมตีกายภาพเลย 3 ตัว ใครจะไม่ได้รับความเสียหาย 3 ครั้งนั่นเอง ศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุดจะโดน debuff ครับที่ชื่อว่าการเพ่งเล็งของผู้ทรงพลัง skill นี้ครับจะทำให้ไคครับเน้นโจมตีตัวละครนั้นก่อนเสมอ ก็คือจะโจมตีเข้าแน่นอนครับ และ จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมก็คือแรงโจมตีแรงกว่าตัวอื่นๆนั่นเอง ไม่ว่าจะใช้ skill ใดก็ตามนะ ศัตรูทั้งหมดครับ เมื่อโจมตีทั้งหมดของตัวเองทำงาน 2 ครั้ง สร้างความเสียหายไม่สนป้องกันเท่ากับ 23% ของ HP สูงสุดของเป้าหมาย 1 ครั้งก็คือ ถ้าใครใช้ skill หรือโจมตีธรรมดา 2 ครั้ง จะทำให้ศัตรูทั้งหมดเนี่ยโดนความเสียหายเพิ่มเติมอีก 1 ครั้ง 2 ครั้งก็2ครั้ง โดยไม่สนพลังป้องกันครับ 23% ของ HP เป้าหมายนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงนะ แต่ท่านี้เป็น iconic หลักของไคเลย ซึ่งแบบแรงมากๆนะครับ โจมตีพื้นฐานครับโจมตีเดี่ยวครับโจมตี 1 ครั้ง ความเสียหาย 100% ของพลังโจมตีกายภาพ เมื่อโจมตี พื้นฐานของคุณถูกกระตุ้น 2 ครั้ง จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 130% ของพลังโจมตี 1 ครั้ง ก็คือถ้าใครครับใช้ skill เนี้ย 2 ครั้งก็คือโจมตีธรรมดา 2 ครั้ง ไคจะโจมตีเพิ่มอีก 1 ครั้ง ด้วยความเสียหาย 130% ของพลังโจมตีนั่นเอง ก็ข้างล่างการเพ่งเล็งของผู้ทรงพลังครับ เมื่อ passive ของ skill พื้นฐานทำงาน คือถ้า ไอการโจมตีเพิ่มเติมของไคเนี่ยมันทำงานนะครับ มีโอกาส 30% ที่จะ ลบ buff ของศัตรูตัวนั้น 1 ครั้งนั่นเองนะ skill ที่ 2 ครับ ห่วงโซ่เหล็กกดขี่ครับโจมตีศัตรู 4 ตัวสร้างความเสียหายเท่ากับก็ 60% ของความโจมตีทางกายภาพ และ 8% ของความโจมตีพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมาย 2 ครั้ง นะครับ ความเสียหายเพิ่มเติมสูงสุด 50% ตามสัดส่วนพลังชีวิตของ เป้าหมายที่หายไปนะครับ ก็คือยิ่ง เลือดของเป้าหมายเนี่ยน้อยลง ไคล์ก็จะตี skill นี้แรงขึ้นไปอีกนะ ก็โจมตีเดี่ยวครับการเพ่งเล็งของผู้ทรงพลังก็คือตัวละครที่ติด mark บนหัวที่ไคล์มอบให้จะโดนโจมตีแรงขึ้น 65% นะครับของการโจมตีของไคล์นั่นเอง อย่างที่2ครับหลุมศพแห่งโซ่ครับโจมตีตัวศัตรูครับ4ตัว ขจัด buff ของศัตรูครับ2ผลอัตรา 100% เลยก็คือลบ buff แน่ๆ4ตัวละคร2ผล ความเสียหายทะลุทะลวงครับ2ครั้ง เท่ากับ 70% ของพลังโจมตีกายภาพ ก็คือจะไม่สนคุ้มกันของเป้าหมายนั่นเองก็คือแบบว่า ถ้า เป้าหมาย มีแบบ คุ้มกันการโจมตี2ครั้งหรือ2 turn หรือ3 turn หรืออะไรก็ตามทีเถอะ ใครจะไม่สนใจครับใครจะโจมตีเข้าแน่นอนครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับตัวละครที่ติด mark ของใครนั้นจะโดนความเสียหายแรงเพิ่มเติมขึ้นอีก 65% นั่นเอง ก็คือตัวละครที่เหมาะกับการ ตีพวกตัวละครถึกๆนะครับเยอะๆหรือโจมตีเดี่ยวก็ได้ก็แรงเหมือนกันนั่นเอง นะ สำหรับ1-1ครับถ้าจะผ่านจริงๆเนี่ย อัตรา critical ที่ผมแนะนำเลยที่เหมาะกับไคล์เลยคือ 73% ก็เพียงพอแล้วว่า passive ของไคล์เนี่ยเพิ่มอัตรา crit อยู่แล้ว 27% นะ 73บวก 27% ก็คือ 100% แล้วก็คือเพียงพอแล้วนะครับไม่ต้องมีเพิ่มแล้วนะมีเกินไม่เป็นไร พลังเสียหายกายภาพครับโจมตีกายภาพ สัก 3,100 3,200 ก็เพียงพอสำหรับด่าน 1-1 ฝันร้ายแล้ว ความเสียหาย critical ครับ 185% ก็เพียงพอสำหรับ 1-1 ฝันร้ายแล้วเช่นเดียวกันนะ แต่ถ้า เป็น 6-1 ฝันร้ายเนี่ยไคล์เนี่ย 3,500 ครับ 3,500 จะดีมากแล้วก็ความเสียหาย critical สัก 190 จะดีมากๆเพราะว่าไคล์จะได้ตีแรงๆแล้วก็ทำให้มอนหายไปทั้งทีมได้เลยนะ มันตัวอย่างกันว่าเป็นยังไง มาดูกัน ผมก็ไปที่ 1-1 ก่อนนะครับ 1-1 ให้ดูเลยนะครับไม่ต้อง ให้ดูว่าใช้ผลยังไงนะ มีไคล์ครับแล้วก็ใช้เฟืองน้อยเพื่อเพิ่มความเสียหาย critical ใครไม่มีใช้โค้ได้ครับใช้โค้ได้ใช้น้องแมวได้เหมือนกันผมใช้เฟืองเยียนแล้วก็ทีมที่2ผมใช้เป็น รีเบคก้าใช่ไหม เบลลิก้านั่นเองก็เพิ่มเวท ครับ ผมคิดว่าตัวละครเนี่ยไอสัตว์เนี่ยที่ผมใช้เนี่ยทุกคนคิดว่าทุกคนนั้น น่าจะมีนะเพราะเป็นพื้นหลังม่วงนะครับ ผมคิดว่ามีก็เลยใช้ ผมมาใช้ไคล์ครับโดยที่ไม่ใช้ passive ที่ว่าป้องกันการโจมตี3ครั้งครับโดยการ ใช้เป็น ทำให้มีสายโจมตีเนี่ยไม่พอนะครับ นั่นแหละก็คือมีแค่ไคล์กับตัวละครนี้เฉยที่จะโจมตี ทำให้ passive ของไคล์ไม่ทำงานนะ passive ป้องกันการแข่งขันไม่ทำงานจะได้รู้ว่าผ่านได้หรือเปล่า มาดูกัน อีวานวิ่งเร็ว
ข้าจะส่งไปพรหมโลกเอง
แรงมากแรงมาก ภาพกระตุกเลย โอ้ย เรียบร้อยครับหมดทั้งทีมเห็นปะแรงมาก
มีเพียงสัจธรรมเท่านั้น ที่ช่วยเราได้เห็นดอกไม้ไฟสีดำหรือเปล่าล่ะ
เปี้ยง เมื่อกี้ที่เสียงดังนะผมรีเสียงให้แล้ว เปี้ยง
อุกกาบาตถล่ม
ประมาณนี้กับ1-1เรามาดู6-1บ้างครับ6-1บ้าง6-1เนี่ย passive ของใครจะทำงานนะ ไอ้ passive การเพ่งเล็งของผู้ทรงพลังจะทำงาน นะครับ ยังไงมาดูกันผมจะหยุดเล่นแล้วก็หยุดให้ดูว่า โดนยังไงบ้างทีมเดิมครับทีมเดิมเลยใครจะไม่มี passive ป้องกันนะครับเพราะว่าเผื่อมันสุ่มตัวละครมาแล้วไม่มี ไอตัวดาบครบ3ตัวเงี้ยกลัวคนคิดว่าจะผ่านหรือเปล่า อันนี้คือผ่านแน่ๆครับเพื่อใครโหดมาก อ่ะ
ข้าจะฉีกให้เป็นชิ้น
skill หนึ่งไปเปี้ยง
ๆรับไปซะ
ดูก่อนอ่ะ ศัตรูครับทั้ง5ตัวจะมีตัวเด่นที่โจมตีแรงสุดครับ ที่โดนการเสียหายการเพ่งเล็งของผู้ทรงพลังไม่ตัวเนี้ยจะโดนโจมตีแรงขึ้นนะครับจากทุก skill ของไคล์เลยนะ เห็นปะ77 77 77ตัวเนี้ย64 67ตัวเดียวเลยนั่นคือโดนตีแรงกว่าตัวอื่นนั่นเอง มาต่อเมื่อกี้ใครใช้ skill นี้ไปแล้วนะ skill นี้ไปแล้วนะครับต่อไปใครโจมตีกายภาพหนึ่งครั้งที่อย่างโซ่ทำงานโป๊ะ passive ของใครทำงานครับก็คือ passive นี้ทำงานเลยทันที เมื่อโจมตีทั้งหมดเนี่ย2ครั้งก็จะทำงานทันทีโจมตีเป็นโซ่ลงมาโจมตีได้แรงมากๆครับ skill นี้นะ ใครใช้ skill ที่2เปี้ยงตัดโซ่ไป หายไป1ตัวแล้วครับเห็นไหม เมื่อหายไปแล้วครับ ไอ passive การเพ่งเล็งของผู้ทรงพลังจะไม่ต่อตัวอื่นนะก็คือตัวนี้หายแล้วหายเลย ก็จะเป็นปกตินะครับเพื่อป้องกันการโกงของใครนั่นเองไม่งั้นโกง ถ้าใครเหมือนโควิดเนี่ยเป็นทีมโควิดเนี่ยใครจะเก่งเกินไปมากๆซึ่ง เขาดักทางไว้แล้วนั่นเองครับ มาดูกันต่อ ใครตีกายภาพครับ โป้งติดโซ่เรียบร้อยครับ แล้วเมื่อกี้เห็นไหม ไม่ให้ดูเลย ใครจะตีเพิ่มเติม1ครั้งนะเมื่อกี้เนี้ย
น้ำแข็งทั้งหลาย
โดนเปลวเพลิงสีดำเผาเป็นเถ้าไปซะ
กันยังตอนนี้ด่านนี้ผมยังฟาร์มไม่ได้เพราะว่าอีกทีมหนึ่งผมหาตัวละครที่แบบเก่งเหมือนไคล์ไม่เจอยังปั้น stack ไม่ดีครับก็ยังไม่ผ่าน มาดูใหม่อีกทีหนึ่งแบบเต็มๆ วิ่งอย่างหนึ่ง
หลุมศพของแก
สับหัว อ๋อไคล์โจมตีหนึ่งครั้งติดปุ๊บโจมตีหนึ่งครั้งอ่ะโจมตีหนึ่งครั้งนี่คือ passive ของไคล์นะเนี่ย skill เนี้ยที่ว่าเมื่อโจมตีครบ2ครั้งจะโจมตีเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะ ตรงนี้เลย ดูต่อได้ ปุ๊บไคล์สวนเนี่ยติดโซ่
เราผู้น้ำแข็งทั้งหลาย
เคยเห็นดอกไม้ไฟสีดำหรือเปล่าล่ะ
โคตรแรง ประมาณนี้กับตัวละคร ไฟนะประมาณนี้เลยนะครับ มาไคล์แรงมากๆชอบสุดๆ มา สรุปอีกหนึ่งครั้งครับ
เพื่อความยุติธรรม
ตัวละครไคล์สรุปอีกหนึ่งครั้งนะครับ
ใครมาขวางทาง
ถ้าจะผ่าน
ข้าจะเชือดทิ้งให้หมด
1-1 ฝันร้าย 1-1 นะ พลังโจมตีกายภาพสัก 3,100 3,200 ก็เพียงพอแล้ว อัตรา critical ครับ 73% ก็เพียงพอเพราะว่า passive ของเขามีอยู่แล้วนะครับ 73% ก็เพียงพอแล้ว นะไม่ต้องเยอะขนาดนี้ ความเสียหาย critical ครับ 185% ก็เพียงพอสำหรับ 1-1 แล้ว นะแต่ถ้าเป็น 6-1 กายภาพครับ 3,500 จะเหมาะมากๆ 3,500 ความเสียหาย critical สัก 190 ก็คือเพียงพอแล้วเหมาะมากๆแล้วนะครับแค่นี้ไคล์ก็สามารถแบกทีมแล้วก็ฟาร์มด่านได้แล้วนะ ก็จะประมาณนี้กับตัวละครไคล์นะครับนี่คือไคล์ผมยังไม่อัพ skill เลยนะ ถ้าอัพ skill ครับอัพดาวแล้วครับ ไคล์ครับ ถ้าในทีมเนี่ยถ้า HP ของไคล์เนี่ยลงถึง 70% เมื่อไหร่ ไอ้ buff เนี่ย จะทำงานอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง จะป้องกันความเสียหายเพิ่มอีก3ครั้งนั่นเองครับแค่นั้นเลยนะครับถ้า6ดาวแล้วทุก skill ของไคล์ครับเนี่ย skill 1 skill 2ไคล์จะไม่สนป้องกันครับโจมตีเข้าเน้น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 เลยครับโจมตีแรงขึ้นมากๆนะครับ ประมาณนี้กับตัวละครไคล์นะ ไคล์สามารถผ่านด่านได้โดยที่ไม่ต้องอัพ skill ครับถ้าอัพได้ก็แนะนำให้อัพลง passive passive จะทำให้โซ่แรงขึ้นครับ โซ่แรงขึ้น นะแล้วก็ถ้าเป็นทีมกายภาพ ก็คือจะคุ้มกัน4ครั้งแทนนะ ซึ่งทำให้ไคล์ถึกมากขึ้นกว่าเดิมอีกแล้วก็ถ้าอัพ skill อื่นก็จะเป็นแบบพวกแบบโจมตีแรงขึ้นเฉยๆไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะแนะนำให้ลง passive จะดีกว่า นะ ประมาณนี้กับตัวละครไคล์ครับผมสำหรับใครที่ มีข้อสงสัยหรือแบบเอ้ยโทษครับพี่บอกไม่หมดครับพี่บอกไม่ครบครับหรือตัวละครผมไม่นำหมดนี้ครับพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะหรือใครอยากให้ปั้นตัวละครไหน ก็บอกได้ในคอมเมนต์นะครับผมจะไปปั้นแล้วก็มาแนะนำให้ดูผมมั่นใจว่าผมสามารถปั้นตัวละครเนี่ย เป็น6ดาวบวก5แล้วก็เจาะรู2ช่องได้ภายในเวลา2วันสามารถทำได้แน่นอนสำหรับตัวผมนะในตอนนี้นะ สำหรับนี้ก็ไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย